สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ It Starts with Us ต่อจากเล่ม It Ends with Us นะคะ รอยรักระหว่างเราหลังจากที่ลิลลี่คลอดลูกสาวมาแล้ว แล้วก็ทำเรื่องหย่ากับไลน์หลังจากนี้ค่ะ เรื่องราวระหว่างของลิลลี่เนี่ยได้มาโคจรเจอกับแอตลาสมากขึ้น ซึ่งความรักของลิลลี่ที่อยากจะเริ่มต้นกับแอตลาสอะค่ะมันก็มีความยากลำบากไลน์เนี่ยค่ะ ก็มองว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างลิลลี่กับเขาเนี่ยมันจบลงเพราะว่าผู้ชายคนนี้แต่ความสัมพันธ์ที่ลิลลี่กับไลน์จบลงกันไปเนี่ยก็เพราะว่าฝ่ายชายเริ่มทำร้ายฝ่ายหญิงนั่นเองนั้น เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมลิลลี่ค่ะขอหย่าจากไลน์นะคะลิลลี่จะเริ่มความสัมพันธ์ยังไง แล้วก็ความสัมพันธ์ของเธอกับแอตลาสเนี่ยประคองกันได้ยังไงนะคะ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันได้ยังไงนะคะก็จากที่ฟังคร่าวๆเล่มก่อนหน้าค่ะ It Ends With Us เราให้คะแนน ห้า เต็ม ห้า เลยมาในเรื่องของการทำร้ายร่างกายในเรื่องการใช้กำลังในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราทำให้สิ่งนี้มันเป็นภาพจำมันเป็นความทรงจำที่แย่กับเด็กคนคนหนึ่งซึ่ง context ในเล่มนี้ผู้หญิงที่เกิดการหย่ามาแล้วครั้งหนึ่งจริงแล้วในสังคมเขาก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำแต่เขาสนใจแค่ว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้ผ่านการแต่งงานมาแล้วแถมมีลูกติดด้วยก็จะเป็นมองในมุมเวนั้นสำหรับเรามันเหมือนการให้กำลังใจแล้วก็ให้เรามองในมุมมองผู้หญิงที่สามารถจบความสัมพันธ์แล้วก็เลือกวิธีของการหย่ากับผู้ชายที่แบบทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก้าวข้ามออกมาได้นี่คือแบบมีความกล้าหาญมากๆคือแบบต้องยกย่องเลยเขียนได้ดีมากๆเลยค่ะในเรื่องนี้นะคะซึ่งแบบเราอ่านแล้วก็โอ้โหชอบมากแล้วก็ที่สำคัญค่ะทุกคนแอตลาสนี่คือแบบผู้ชาย green flag มากๆคือมันแบบเหมือนผู้ชายคนนี้หลุดมาจากในนิยายอะไรประมาณนั้นเลยค่ะแบบเป็น feel แบบเข้าใจแล้วก็ในมุมมองที่แอตลาสมองลิลลี่อะค่ะคือแบบโอเคเวทีนี้เธอเอาไปเลยแบบมันดีเลิศมากๆเลยผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สรุปโดยรวมนะคะ Impact ของเล่มนี้กับเล่มแรกค่ะเรามีความรู้สึกว่า drop นิดนึงแต่ว่าส่วนตัวก็ยังชอบอยู่นะคะก็ให้เป็นคะแนน สี่จุดห้า เต็ม ห้า ละกันค่ะอ๋อสิ่งหนึ่งเรารู้สึกว่ามันยังไม่ complete สักเท่าไหร่มันเป็นในเรื่องราวของ Atlas มากกว่าคือเรา expect ว่าแบบอยากจะรับรู้เรื่องราวของ Atlas มากกว่านี้ไปเราอยากจะอวย
ก่อนจะลากัน
Atlas มากๆคือในเล่มแรกอะค่ะที่ถ้าใครยังไม่เคยอ่านนะคะมันจะมีกล่าวถึงประมาณว่าลิลลี่เนี่ยเขียนจดหมายซึ่งในช่วงเด็กอะค่ะเธอก็เขียนมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ในจดหมายเธอเนี่ยมันก็รวบรวมไปด้วยความทรงจำของเธอการผ่านเรื่องราวต่างๆซึ่งส่วนมากก็มีความเกี่ยวข้องกับแอตลาสแล้วไรเนี่ยตอนนั้นก็ได้ไปเห็นจดหมายปึกนี้ของเธอแล้วก็ได้อ่านทั้งหมดแล้วก็เลยเกิดอาการหึงหวงแบบขั้นหนักขั้นสุดเนี่ยก็ได้ทำร้ายลิลลี่ไปอะค่ะมันก็เลยทำให้เธอแบบไม่โอเคมากๆซึ่งเราอ่านเองเราก็แบบไม่โอเคสิ่งที่เราอยากจะมาพูดอวยแอตลาสมากๆคือในเล่มนี้ค่ะพอแอตลาสรู้ว่า ทำไมรายถึงแบบโมโหอะไรเขาขนาดนั้น เขาก็มองในมุมมองว่าตอนนั้นทั้งคู่ยังเด็กมากๆเลยมันแบบจะหึงข้ามเวลาอะไรขนาดนั้น มันดูแบบไม่มีเหตุผลมากๆ ซึ่งเราอ่านแล้วก็แบบโดยรวมก็ประมาณนี้เลย ซึ่งแบบ อืม มันเป็นเล่มที่นักเขียนถ่ายทอดได้ดีนะคะ ทั้งในเรื่องของแบบ ในเรื่องการทำร้ายร่างกายในครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญคือแบบสถาบันครอบครัว พ่อแม่ที่เอาแต่คิดเข้าข้างตัวเองว่าโอ๊ยฉันทำงานหนักฉันเป็นแม่เลี้ยงฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวฉันจะไม่สนใจลูกฉันจะแบบไม่ต้องไม่ต้องมาสนใจลูกไม่ต้องอยากรู้ว่าลูกแบบจะอยู่อะไรยังไงก็คือแบบตบตีลูกได้อะไรประมาณนี้ค่ะเราก็ไม่แน่ใจว่ายังมีพ่อแม่แบบนี้อยู่หรือเปล่าแต่ พอเราอ่านเราก็รู้สึกแบบโหมันดูไร้ความรับผิดชอบมากเลยอะซึ่งแบบก็เป็นเรื่องที่แบบถ่ายทอดได้หลากหลายเรื่องมากๆแล้วก็แบบเออเป็นสองเล่มที่แบบ เนื้อหาดีแล้วก็สนุกมากๆค่ะทุกคนก็เลยแบบ แนะนำนะคะถ้าใครยังไม่ได้อ่านก็เริ่มอ่านจากเล่มนี้ได้เลยค่ะ It Ends With Us นะคะแล้วก็ต่อด้วย It Starts With Us ค่ะ ดีมากๆค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย